อยากรู้ไหมครับว่าขลุ่ย รีคอร์เดอร์กับขลุ่ยเพียงออต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับนักเรียนครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับในช่วงของป๋าจะมาสอนนะครับ วันนี้ครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างขลุ่ย รีคอร์เดอร์กับขลุ่ยเพียงออนะครับว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ เรามารู้จักลักษณะพื้นฐานของขลุ่ยก่อนนะครับขลุ่ย ทั้งสองชนิดนี้มีลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับแล้วก็โครงสร้างก็ คล้ายๆกันต่างกันเพียงแค่รูปลักษณ์นะครับ โครงสร้างคล้ายๆกันคืออะไร ดูที่ปากเป่านะครับเห็นไหมครับขลุ่ยเพียงอ้อก็มี ปากเป่านะครับขลุ่ย รีคอร์เดอร์ก็มีปากเป่า จุดกำเนิดเสียงของ ทั้งสองชนิดก็มีเหมือนกันนะครับนั่นก็คือปากนกแก้วนะครับในภาษาไทยเรียกว่าปากนกแก้วตรงนี้นะครับ มันจะทำหน้าที่ ทำให้เกิดเสียงนะครับเมื่อลมผ่านไปแล้วก็ผ่านปากนกแก้วตรงนี้ เดี๋ยวครูจะเป่าให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนขลุ่ย รีคอร์เดอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวครูจะเป่าให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ลมจะผ่านเข้าไปแล้วก็ผ่านปากนกแก้วทำให้เกิดเสียงนะครับ และทั้งสองชนิดก็ยังมีรูปิดที่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราเห็นลักษณะที่เหมือนกันของขลุ่ยแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาดูความแตกต่างของระหว่างขลุ่ยทั้งสองชนิดนี้นะครับ ความแตกต่างประการแรกของขลุ่ยทั้งสองชนิดนี้นั่นก็คือรูปลักษณ์นะครับ ขลุ่ย รีคอร์เดอร์จะมีรูปลักษณ์ที่ มีส่วนเว้าส่วนโค้ง เยอะกว่าขลุ่ยเพียงออนะครับแล้วก็ความยาว ก็ขลุ่ยเพียงออจะมีมากกว่านะครับจะมีความยาวที่มากกว่าขลุ่ย รีคอร์เดอร์นะครับ และที่สำคัญของขลุ่ย รีคอร์เดอร์นะครับ สามารถ ถอดออกมาเป็น3ส่วนได้นะครับนี่ครูจะถอดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับขลุ่ย รีคอร์เดอร์สามารถถอดออกมาเป็น3ส่วนได้ ในทางกลับกันของขลุ่ยเพียงออนะครับขลุ่ยเพียงออไม่สามารถแยกชิ้นส่วนได้นะครับประการที่2ที่ทำให้ขลุ่ยทั้ง2ชนิดนั้นแตกต่างกันและไม่สามารถเล่นรวมกันได้นะครับนั่นก็คือ ระดับเสียงนะครับ ระดับเสียงคือยังไง ในขลุ่ย รีคอร์เดอร์นะครับ เสียงโดของขลุ่ย รีคอร์เดอร์จะมีเสียงที่สูงกว่าของขลุ่ยเพียงออนะครับ เดี๋ยวครูจะเป่าเสียง โดของขลุ่ย รีคอร์เดอร์ให้ฟังกันนะครับ เห็นไหมครับเสียงโด ส่วน ขลุ่ยเพียงออนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับว่าเสียงของขลุ่ยเพียงออจะมีลักษณะเสียงที่ต่ำกว่าขลุ่ย recorder ทีนี้ครูจะลองไล่เสียงนะครับจากโดเรมีฟาซอลลาทีโด นะครับ ของขลุ่ย recorder ก่อนนะครับ เดี๋ยวครูจะไล่ของขลุ่ยเพียงออนะครับ เห็นไหมครับขลุ่ยเพียงออจะต่ำกว่าขลุ่ย recorder ประมาณ1เสียงนะครับ และอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ทำให้ขลุ่ยทั้งสองชนิดนี้ แตกต่างกันนะครับนั่นก็คือสำเนียงในการเล่นนะครับก็คนละสำเนียงกันนะครับ เดี๋ยวครูจะสาธิตการเล่นขลุ่ย recorder ให้ดูนะครับ นี่ครับคือสำเนียงของขลุ่ย recorder นะครับส่วนสำเนียงของขลุ่ยเพียงออนะครับครูจะเป่าให้ดูนะครับ หลังจากนี้เวลาคุณครู สั่งให้นักเรียนนำขลุ่ยไปโรงเรียนนะครับนักเรียนฟังดีๆนะครับว่าคุณครูของนักเรียนสั่งให้นำขลุ่ยเพียงออหรือขลุ่ย recorder ให้นำไปเล่นที่โรงเรียนนะครับนักเรียนต้องฟังดีๆนะครับหรือใครที่ไม่แน่ใจนะครับให้ยกมือถามคุณครูนะครับว่า คุณครูขาคุณครูครับ ขลุ่ยที่ให้นำมาเนี่ยเป็นขลุ่ยเพียงออหรือขลุ่ย recorder นะครับ สำหรับวันนี้ ป๋ามีนก็คงต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าป๋าจะมาสอนอะไรนักเรียนนะครับนักเรียนต้องคอยติดตามและก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับช่องของคุณครูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย
มาเรียนวิชาดนตรีกันนะครับ